สวัสดีครับ วันนี้พบกับนางพบอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเบเบดมาส่งอีกแล้วนะครับ เบเบดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ของแท้
วันนี้ได้ตัวอะไรมาครับ
ฟีนิกซ์วิงเบดที่ชุด
รหัสอะไรลูกรหัสอะไร
รหัส BX 23นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ 7960 บิด
อ่า
เกียร์แฟตนะครับ
อ่าเป็นเกียร์แฟตครับ
เดี๋ยว เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ
ครับ
แกะแล้วนะครับ
โอ้
อีกแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นไหมครับ
เห็นที่ชุดมาแล้ว
อ๋อ แกะเลยครับ
ที่ชุดสีแดง
รอของมาประมาณ10 วัน
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ค่อยๆดึงออกมาครับค่อยๆดึงออกมา
ว้า โอ้โห
ออกมาแล้ว
แล้ว
แกะได้ไหมครับ แกะออกไหม
ไม่เอาโอ้นี่ไงแบบ
มีการ์ดมาให้
ครับ
ครับเอาหยิบออกมาเลยก็ได้หยิบออกมาเลย
นี่
นี่เป็นการ์ดเตือน
เอาของมีดเลยนะคะ
ระวังมือนะครับระวังไปโดนของด้วยครับ
โอเค ติดแน่นมาก
<laughs> โอเคดีๆนะลูกระวังมือ
อะไรนะ
เด็กๆใช้ของมีคมต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ
ได้หรือเปล่า
ออกไหมครับ โอ้ดึงสุดแรงออกมาแล้ว
ว้าว
มีอะไรบ้างครับในห่อในกล่องเรามีอะไรกันบ้าง
เบดและเชด บิดเกียวแฟตแล้วก็ที่ชูนะครับที่ชูเชือก
อ่า อ๋อครับเป็นที่ชูเชือกของเจ้าฟีนิกซ์วิงสีแดง
ตอนนี้น้องพบแกะกล่องเสร็จแล้วนะครับมาดูกันเลยนะครับ
หยิบออกมาให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ โชว์หน่อยครับ
นี่เลยครับ
นี่ที่ชูสีแดง ต่อไปครับ ดึงลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ลินถือ ดีเลย ว้าว
ต่อไปครับ
เบด
เบสนะจ้า
ของฟีนิกซ์วิงนะครับ
ชูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยครับ ฟีนิกซ์วิงด้านหลังเป็นไงครับ
เป็นแบบนี้ครับ
ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าเป็นของปลอมจะเป็นน็อตนะครับแต่อันนี้มันจะ ยึดไว้แน่นแข็งแรงนะครับ
โอเคครับ อันไหนลองประกอบให้เพื่อนๆดูหน่อยครับประกอบชิ้นส่วนหน่อย
นัทเชต นี่แหละครับ Ratchet 960
แล้วเช็ด960นะครับสีขาวแดง
นี่แหละครับ
ประกอบร่างครับ ดูสิครับน้องพบจะประกอบได้ไหมครับ ต่อไป เป็นอะไรครับ
บิดเกียร์แฟต
บิเกียร์แฟตครับ
ออกมา เยอะมากคุณ
เฟืองเจ้าเกียร์แฟตจะเฟืองเยอะหน่อย
เป็นเหล็กอยู่ข้างในของแท้
เหล็กข้างในของแท้ ครับผมประกอบให้เพื่อนๆดูหน่อย โอเคสวยไหมครับไหนครับโชว์เพื่อนๆชัดๆหน่อย
จริง ข้างหลังเป็นแบบนี้ เดี๋ยวชูดให้ดูนะครับ
เดี๋ยวน้องพบจะโชว์การชุด ว่าเจ้าฟีนิกซ์วิงเราจะวิ่ง
ใช้ที่ชูดอันใหม่เลยนะครับ
ว่าจะวิ่งดีแค่ไหน
เจ้าฟีนิกซ์วิง โอ้ชอบ
โอ
ว้าว้
เห็นไหมครับ
บิดเกียร์แฟตนี่มันเร็วมากเลยนะครับ
วิ่งดีครับวิ่งเร็วไต่ลาย
เดี๋ยวลองสู้กับวิสาดบอดดูนะครับใส่คอมโบมานะครับ
โอเค
บิดบอล เริ่มต้นจากวิสาดบอดเลยเพราะว่าวิสาดบอดหมุนนานนะครับ
ต่อไปฟีนิกซ์วิง
ฟีนิกซ์วิงแบบ
เรามาดูกันซิว่าเจ้าฟีนิกซ์วิงจะตีวิสาหลอดเข้าหรือไม่
ว้าว
โอ้เห็นไหมครับ
สุดยอด เริ่ม
โอ้เรียบร้อยครับ
ว้าวจัดการได้
เป็นไงครับ
สามารถจัดการได้
เจ้าฟีนิกซ์วิงหาจังหวะตีจนได้โอเค นี่นะครับ
ยังไม่มีรอยถลอก น้องพบขอจบรีวิวก่อนนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครั้งหน้านะครับว่าน้องพบจะได้มารีวิวเบเบตัวไหนอีกบ้าง สวัสดีครับ